อนนี้ฮอกกามากขึ้นอยู่ที่สตานีรถพะบ้างเพื่อว่าเดินทางกับสู่นครหลวงเวียงจันทร์นี่แหละเขาไึ้ขนให้ขึ้นเขาลากมาดีๆถ้าไปเจ้ากันเถอไปต่อถ้าม่อน าตอนนี้เขากับเดินทางครับปีนครนุิงจันทร์กับตอนนี้เขากับออกมาประมาณรถไฟออกประมาณหกโมงกับสิบหานาทีเขาก็จะบุกมาไปสู่นครนุ้งจันทร์คือว่าเป็นคลิปในการเดินทางสำหรับปีใหม่สักคนในปี 2, สองพันสองพันสองนี่กับคือว่าเป็นปีที่ม่วนร้ายโดยเฉพาะเป็นปีปที่ยึดของการเปิดนําใส่สินท้ารถไฟขบไปสู่เล่าจีนัน้นเขาเข้าไปแบบแม่แน้ำากันลองเบ็นงรีรับเป็นั่น,น,น,นได้ไนี้

เอายาเปรี้ยวมาเลยสิเอ็บี่ดปะไดีเลย เที่ยวนี้ที่ว่าเป็นเที่ยวที่มีผู้คนอย่างล้วงหลายที่สุดเท่าที่รถไฟเล่าจีนที่เปิดการเป็นทางการผ่านมาเพราะว่าน,นอกจากจุดทีท่สถานีงพะบางเดียวก็ยัยงโค้งมาจากสถานีบ่อตินเป็นจํานวนล้วงหลายก็ถือว่าคนลาไยลยแท้ายว่ๆเธอผสมเลยนี่แหละคือหาคนไลยจังซี่หักซาในยาหางบ่ได้ ตอนนี้ที่ว่าเฮาก็กำลัง่า รีดคิวขึ้นรถไฟเพื่อจะมีห่าไปทูนครองริกจันทร์ป้ <Okay. S 1> าที่ทอจะเป็นสาบไ,ไารแต่ไรปลาตะพร่ก <Okay. S 1>

con fanno, no ความนิ่มของรถไฟที่ว่าเฮาเอาเรียนต่างใส่นี่ก็บืออว่านิ่มโบติง ผู้ส่สังเกตเห็นไฟอยู่นอกบ่อที่ว่าไปว,วุดวุดวุดอันไหนเป็นไฟอยู่ภายในอุโมงอุโมงเป็นอุโมงที่มีความยาวลายอยู่ ตามแดนส่วงนี่ครับว่าเกือบว่างหอยกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ว่าบางเทือเป็นกระยกักล่องสปีดหรือประจับว่ายที่สุดแต่ประสาทออกจากสถานี่างเทียกตอนนี้ สถานีวังเวียงวันวนี้คึ้นรถสถานีวังเวียงบกหอยหลายเนาะมันเรือโบราจากสีมาทองเที่ยววังเวียงก็ถือว่าเป็นสถานีขรุขระมันใหญ่เติบเนาะสำหรับสถานีวังเวียงตอนนี้เวลาเาจ็ดโมงกับสิบสิบหกนาที พรว,ว่าจะเป็นตู้ได้ว่าเต็มทุกเต็มทุกตูกก้เลย จากที่ว่าเข้ามาเมนตอนเที่ยวอ่า6โมงครึ่ง6โมงครึ่งตัวเข้ามานี่มาหอดตอนนี้เมน7โมงกับ10นาทีสุดยอดหรือว่าทันสมัยสุดๆเลยที่เราใช้คือรลักฐานในการขึ้นนันดุลและเข้าของแอร์ซ่ canna che fa diverte tu ma non ne c'ho voglia di c'ho io c'ho io c'ho io น้าเขานางตาวางานระบุดในที่รถไฟผกผ่านขอให้บรรณาธามนั่งเอากระเป๋าละเติงที่ตกของทานไว้ในสั่นเก็บเงียอนเพื่อสำหรับสะเป๋าเดินทางที่มีขนาดใหญ่ต้งนาวางไว้บาานเพี้ยวภาสากระเป๋าขนาดใหญ่เจาะน้าทั้นโม่าสารที่จะขี่รถเดินจากฐาเจอดรถที่สถานีมีเบรคีนซั้นถ่ายยังมัว่าสถานีเป้าหมายของทางกาุนายายล,ลุหลนเพื่อว่าห้ไปดยเด็ดต่อจากน น,นี่เป็นคารับตังให้มันหม,มนนุนได้เนอะผมเป็นมาหมุนบมได้หมุนได้ก็ We are here. Now we are riding at Hong Station. ตอนนี้เขาก็ฮอดที่สถานีพ่นโฮงนอเชิงว่าเป็นสถานีที่โบกไก่โบกไก่จกบบางเหี่ยงพืชเดียวหนึ่งใช้เวลาพืชเดียวนึ่งเป็นฮอดแล้วกะ็สถานีต่อไปในะกาทีเขาจะมุ่งหนามันเป็นสถานีเราค่อนจิ่งจันเรา อนนี้ก็ออกจากสถานีพนหงแล้วจะมพ์ส้มเดยฮากโกจะมุ่งหน้าสู่นครวิมิจันที่ว่าฮากโกจะได้พักผ่อนไปอีกเป็นกลัวจะถ่ายเป็นกวัวจะเป็นถ่ายเดือนฮาวโกมีแพนจะมุ่งหน้าไปอีกเช้นเคยโดยเฉพาะในเคสธุรกิจพิเศษส่วนเราจะเป็นเคสเศรษฐกิจพิเศษด้านนั้นฮาค่อยๆติดตามไปนําันแต่ั่า์ส้ม การเดินทางสําหรับการท่องเที่ยวพา,าทับสุมเที่ยวในครั้งนี้คือว่ามีสิ่งไม่ไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะแมนสถานการท่องเที่ยวและากาทางดาร,รถไฟก็เหตุให้ห้องเฮียนคูในรายรายอย่างฉะนั้นการที่ออกจากบ้านก็เป็นชุดหนึ่งที่ดีเหตุให้ห้องผู้สึ่ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอ๋อทับส้ชมตอนนี้ห้องกระหอดที่ สถานีนครดวงวิจญาณพิธีหยาบหอยแล้วเบิ้งผู่คนท่านผู้ชมป้อตุ้ยไล่แท้หลายวานี่นะน,น,น,นี่อ้าาาาเอานะ อยู่ที่สถาน,นีนครวิมินกรเบงผูกควดกันเจ้ามาแต่ทองเดียวธรรมประสมเป็นจำนวนล้วงหลายอันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เท่าปเปรีเปไปเที่ยวในส่วนปีใหม่ซึ่งว่าเป็นสักการะไปใหม่ของรถไฟโคไมายซูงแล้วเท่านั้นผูกขวดอยาวามสนใจ่ในการที่มาขึ้นรถไฟโคไมายซูงแห่งนี้แล้วขอมอขอบใจสำหรับการติดตามเดีตลอดมาธ่านประสมขอบใจสบายดีปีใหม่สุขสุขทุกคนแล้วเฮาก็จะเจอกันอีกในคลิปต่อไปสบายดี